เรียน ท่านประธานการประชุมสมัยสามัญขององค์การยูเนสโก ผู้อำนวยการใหญ่องค์การยูเนสโก ผู้ประธานคณะกรรมการบริหารของยูเนสโกและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมในนามของคณะผู้แทนไทยขอแสดงความชื่นชมองค์การยูเนสโกและรัฐบาลแห่งสหรัฐอุซเบกิสถานที่ได้จัดการประชุมสมัยสามัญ ขององค์การยูเนสโกครั้งที่ สี่สิบสาม ณ เมืองซามากัต และการดูแลต้อนรับที่อบอุ่นอย่างดียิ่งทำให้การประชุมในครั้งนี้น่าประทับใจและเป็นที่จดจำแก่ประเทศสมาชิกและผู้เข้าร่วมประชุม ในโอกาสนี้กระผมขอแสดงความชื่นชมคุณออเดร อาซูเร ในการทุ่มเทและความเป็นผู้นำที่ได้อุทิศตนในการบริหารองค์การยูเนสโกให้ก้าวผ่านช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและความท้าทายหลายประการ ด้วยความมุ่งมั่นและวิสัยทัศน์อันกว้างไกล กระผมขอถือโอกาสนี้แสดงความยินดีกับคุณคาเรสอัล เอนามี ซึ่งได้รับการคัดเลือกจากที่ประชุมกรรมการบริหารองค์การยูเนสโกให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการใหญ่องค์การยูเนสโกคนใหม่ ประเทศไทยเชื่อมั่นว่าท่านจะสามารถจัดการบริหารปัญหาและอุปสรรคความท้าทายได้ ประเทศไทยยืนยันที่จะสนับสนุนการดำเนินของท่านอย่างเต็มความสามารถ ท่านประธานครับประเทศไทยให้คำมั่นในการสนับสนุนพันธกิจขององค์การยูเนสโกภายใต้แนวทางของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งยึดหลักความพอประมาณความมีเหตุผลและการมีภูมิคุ้มกันที่ดีประเทศไทยยังคงมุ่งมั่นส่งเสริมการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน และความอยู่ดีมีสุขของประชาชนทุกคนอันเป็นรากฐานแห่งสันติภาพความเข้มแข็งและการเติบโตอย่างทั่วถึง แนวคิดดังกล่าวความสอดคล้องกับข้อเสนอแนะขององค์การยูเนสโกในปีคศ สองพันยี่สิบสาม ว่าด้วยการศึกษาเพื่อสันติภาพสิทธิมนุษยชน ความเข้าใจระหว่างประเทศความร่วมมือเสรีภาพขั้นพื้นฐาน ความเป็นพลเมืองโลกและการพัฒนาที่ยั่งยืนเนื่องจากทั้งสองแนวคิดต่างตระหนักร่วมกันว่าการพัฒนาไม่ควรเกิดขึ้นเพียงเพื่อความก้าวหน้าของตัวเอง แต่เพื่อความก้าวหน้านั้นจะต้องนำไปสู่ความสุขความอยู่ดีมีสุขร่วมกันและของผู้คนและชุมชนอย่างแท้จริง ปีที่ผ่านมาประเทศไทย ได้เป็นเจ้าภาพร่วมกับสำนักงานยูเนสโกประจำภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกณกรุงเทพมหานคร จัดประชุมระดับภูมิภาคซึ่งได้มีการรับรองแผนที่นำทางแห่งเอเชียและแปซิฟิกขึ้น ประเทศไทยยังคงทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งในภูมิภาคและระดับท้องถิ่นเพื่อปรับบริบทและแผนที่นำทางนี้ให้เป็นแผนปฏิบัติการที่เป็นรูปธรรมและเหมาะสมกับสภาพพื้นที่อันจะเป็นรากฐานสำคัญแห่งสันติภาพ ความสามัคคีทางสังคมความเข้มแข็งและการเติบโตอย่างทั่วถึง การดำเนินการในภายภาคหน้ายูเนสโกจะต้องสร้างความเข้มแข็งในฐานะ องค์การที่มีบทบาทหลักในการขับเคลื่อนจริยธรรมในการใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างมีคุณธรรม จริยธรรม ครอบคลุมและคำนึงถึงความเป็นมนุษย์ที่เป็นศูนย์กลางในยุคที่โลกเชื่อมโยงกันมากขึ้นและขับเคลื่อนด้วยข้อมูลการดำเนินงานของยูเนสโกในด้านจริยธรรมของปัญญาประดิษฐ์ ถือว่าเป็นรากฐานสำคัญเพื่อให้เทคโนโลยีกลายเป็นพลังที่ส่งเสริมความเป็นมนุษย์มากกว่าที่จะสร้างความแตกแยกให้กับมนุษยชาติ ด้วยความจริงที่ว่าปัญญาประดิษฐ์ และความรู้เท่าทันดิจิทัลได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเรา เมื่อต้นปีที่ผ่านมาประเทศไทยร่วมกับองค์การยูเนสโกเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมระดับโลกว่าด้วยจริยธรรมของปัญญาประดิษฐ์ณกรุงเทพมหานคร สิ่งสำคัญที่สุด ความพยายามทั้งหมดตั้งอยู่บนหลักฐานหลักการของ พหุภาคีนิยมซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกประเทศสมาชิกบนพื้นฐานของความเคารพ ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวและความรับผิดชอบร่วมกัน ประเทศไทยมีความหวังอย่างแรงกล้าว่ายูเนสโกจะยังคงเป็นผู้นำ ในการขับเคลื่อนการเจรจาระดับโลกว่าด้วยการมองการไกลเชิงยุทธศาสตร์เพื่อความก้าวหน้าในด้านนวัตกรรมส่งเสริมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และความเสมอภาคในสังคมต่อไป นอกจากนี้ยูเนสโกควรให้ความสำคัญกับการระดมและการแบ่งปันทรัพยากร โดยการสร้างความร่วมมือกับหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนาเพื่อให้องค์การสามารถพัฒนาไปสู่การเป็นองค์การแห่งความคิดและการปฏิวัติอย่างแท้จริง ด้วยเหตุนี้ ประเทศไทยจึงได้ลงสมัครเลือกตั้งเป็นกรรมการบริหารองค์การยูเนสโก วาระระหว่างปีคศ สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบเก้า โดยมีความมุ่งมั่น ที่จะทำงานร่วมกับทุกภาคีเพื่อประโยชน์ภายใต้พันธมิตรของยูเนสโก ให้มีความก้าวหน้าและขับเคลื่อนองค์การให้ก้าวผ่านความท้าทายในปัจจุบัน ประเทศไทยหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะได้รับการสนับสนุนจากประเทศสมาชิกจากการลงเลือกตั้งในครั้งนี้ท่านประธานครับ ประเทศไทยขอแสดงความชื่นชมต่อบทบาทของยูเนสโกในการปกป้องรักษามรดกทางวัฒนธรรมและธรรมชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรอบตราสารระหว่างประเทศที่จะทำขึ้นภายใต้ยูเนสโกไทยขอย้ำความมุ่งมั่นที่จะร่วมมือกับประชาคมระหว่างประเทศในการปกป้องมรดกทางวัฒนธรรมที่มีคุณค่าเหล่านี้ซึ่งเป็นมรดกร่วมกันของมนุษยชาติโดยประเทศไทยยังพร้อมที่จะร่วมมือกับกัมพูชาโดยสุจริตใจเพื่อดำเนินการตามถ้อยแถลงระหว่างการพบปะของนายกรัฐมนตรีไทยและกัมพูชาที่กัวลาลัมเปอร์อย่างมีประสิทธิภาพ ท้ายที่สุดนี้กระผมขอเรียนว่าประเทศไทยมีความมุ่งมั่นที่จะเดินหน้าเพื่อส่งเสริมบทบาทของยูเนสโก ในการดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม โดยการประสานความร่วมมือข้ามสาขา รวมถึงการสร้างความเข้มแข็งด้านเครือข่ายในภาคส่วนต่างๆ รวมทั้งสำนักงานใหญ่ สำนักงานผู้แทนถาวรระดับภูมิภาค และก็สำนักงานเลขาธิการแห่งชาติว่าด้วยยูเนสโกเพื่อบรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ร่วมกัน Thank you very much.